นี่อย่างที่เล่ากันไปครับอยู่ๆเนี่ยมีคนส่งข้อความมาเตือนเรื่องความรักสำหรับพี่บอย ศิริชัยและก็พี่แอน อรดีนะครับโดยแชทดังกล่าวส่งมาบอกว่าอยากให้หนุ่มบอยจริงใจซื่อสัตย์กับภรรยาทำเอาเจ้าตัวถึงกับโพสต์ถามว่าคนที่ส่งมาต้องการอะไร ล่าสุดครับพี่บอยนะครับผมก็ได้ควงคู่กับพี่แอนออกมาตอบประเด็นดังกล่าวบอกว่าเจอเรื่อยๆเลยคนที่ส่งข้อความมาเตือนแบบนี้อาจจะเป็นห่วงก็ขอบคุณมากๆอยากบอกพี่ๆแม่ๆแฟนคลับไม่ต้องห่วงคู่ของตนไม่ได้มีปัญหาเรื่องความรักครับ
คือมีเรื่อยแต่บางวันที่รู้สึกว่ามันเจอหลายอย่างแล้วเอามันพอแล้วเรื่องนี้จริงๆมันควร พอได้แล้วเพราะเราก็แต่งงานแบบ ทำอะไรด้วยกันมาถึงขนาดนี้แล้วอะไรประมาณนี้ก็เข้าใจว่าหลายๆท่านก็ห่วงเป็นห่วงก็ขอบคุณในส่วนที่เป็นห่วงแต่ว่าบางอย่างมันก็รู้สึกสะกิด
จริงจริงๆบางครั้งเราอยากจะบอกว่าการที่เราได้โพสต์อะไรออกไปไม่ว่าจะเป็นเรื่องตลกหรือเรื่องซีเรียสดราม่ามันไม่จำเป็นต้องเกี่ยวกับเรื่องของความรักหรือครอบครัวเราซะอย่างเดียว
แอนเขาจะเป็นคนชอบโพสต์ story ที่อ่านแล้วมันรู้สึก
อื
จะอาจจะเป็นประโยชน์กับคนอื่น
มใช่เราก็ ค่อนข้างที่จะหนักค่ะในช่วงนี้ทีนี้พอมาเจอเรื่องอะไรแบบนี้มันก็เลยทำให้ ไม่ไหวบ้างเนาะมันเป็นธรรมชาติเพราะว่าเราเองเราก็ขาดความเป็นตัวเองแล้วอะคือเราโพสต์อะไรไปคนก็ตีเข้าไปเรื่องนั้นอย่างเดียวอะไรเงี้ยถ้าแอนมีอะไรคือแอนจะร้องไห้เป็นหลักแหละแต่ว่าไม่ได้บอกใครอะไรเงี้ยแม้กระทั่งพี่บอยอยู่กับแอนก็จะไม่ได้รู้ว่าเราแบบแอบร้องไห้อะไรคือเราอยู่ด้วยกันเราต้องมีเติมพลังบวกให้กันอย่างเดียวแล้วก็ช่วยกันทำงานให้มันผ่านไปอะไรเงี้ย ในส่วนของเรื่องพี่บอยที่พี่บอยโพสต์หลายๆคนก็บอกว่าทำไมไม่ปกป้องพี่บอยทำไมไม่คือจริงๆเราคุยกันแล้วแล้วเรารู้เรื่องกันแล้วว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องเราเลยเพราะฉะนั้นเราอยู่ข้างกันเรารู้อยู่แล้วว่าเป็นเพราะอะไรแต่เขาอ่ะอยากจัดการในส่วนตรงนี้มากกว่าเขาเลยโพสต์ออกไป ก็มี inbox มาว่าแอนว่าทำไมไม่ให้กำลังใจพี่บอยเลย อ้าวหนูก็อ้าวไปแย่ไปอีก
ก็อยู่ด้วยกันอยู่แล้ว
คือเราอยู่ด้วยกันเราคือถ้าแอนพูดต่อมันก็ยาวเฉยๆก็เลยโอเคตัดสั้นแค่นั้นพอ
ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะที่ติดตามรายการ Inside News Tonight อย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออื่น ๆ อีกมากมายค่ะ และถ้าหากคุณผู้ชมนะคะไม่อยากพลาดการรับชมแบบสด ๆ สามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เข้าไปกดติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ